สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปอนสิทธิกรนะครับบริเวณนี้เป็นสะพานเกือกม้า หรือสะพานยูเทิร์นของตำบลโคกกรวด อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ ตอนนี้ปอนพาทุกๆท่านนะครับมาช่วงบริเวณ ตลาดดอกไม้นะครับหรือไม้ดอกไม้ประดับนะฝั่งเศรษฐีการ์เด้นนี้เองนะครับ นี่ ปอนมีที่ดินแปลง เล็กๆนะครับเป็นที่ดินจัดสรรแล้วนะครับเป็นที่ดินมาม่านะ ความหมายคือ นะครับน้ำไฟถนนครบนะครับพร้อมที่จะ ปลูกบ้านนะครับปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะครับนี่เรามาเลี้ยวที่บริเวณนี้นะครับ จากถนนมิตรภาพนะครับเข้าไปเพียง3กิโลเมตรนะครับมุ่งหน้าตรงไปนะครับ เริ่มต้นจาก ตลาดดอกไม้นี้เลยนะครับซึ่งพิกัดตรงนี้นะครับ ก็อยู่ไม่ไกลเลยนะครับตำบลโคกรวดเป็น ตำบลแรกของอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก่อนจะเข้าสู่ตัวเมืองโคราชนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับนะแล้ว ขอเรียนกระซิบว่านะครับมีเงื่อนไขพิเศษมากมายเลยสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเพื่อนๆไปครับเดี๋ยวปอนพาไปชมด้วยกันครับเชิญครับ นี่ไงครับคุณผู้ชม แวบๆเป็นแปลงนี้ครับ นี่ที่ดินโล่งๆนะครับแปลงหัวมุมนะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ที่ดินผืนนี้ถูกไถปรับแต่งพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับโล่งๆนะอยู่ติดริมถนนเลยนะครับผม ให้ดูจากมุมนี้นะครับหลังจากที่เรานะครับเดินทางมาจาก ถนนนะครับปากซอยนะเข้ามาเพียง ประมาณสัก200กว่าเมตรนะครับก็จะมาเห็นที่ดินแปลงนี้นะ ซึ่งนะครับ บริเวณทั้งหมดนี้นะครับถูกแบ่งจัดสรรเป็นล็อกไว้หมดแล้วซึ่งที่ดินแปลงนี้ทำเลดีมากๆนะครับจะอยู่ริมถนนพอดีเลย นะครับผม แล้วก็ทำความสะอาดปรับแต่งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่ดินผืนนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด76ตารางวาครับคุณผู้ชมนะครับหน้ากว้างของเขาอยู่ที่21เมตรนะครับ ด้านหลังก็ประมาณ22เมตรนะ ความลึกก็17เมตรนะครับถึงมุมบริเวณกำแพงนู้นเลยมีหลักโฉนดชัดเจนนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเดินทางมาดูสถานที่จริงได้เดี๋ยวบอลจะปักหมุดไว้ให้นะครับ นะ จุดด้อยของเขามีหน่อยเดียวนะครับคือ เขาจะมีความ slope นะครับไม่เสมอถนนสักทีเดียวนะครับประมาณ 30-40 เซนนะครับผม เห็นไหมฮะ ข้างในเพิ่งสร้างบ้านเสร็จหมาดๆเลยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วปอนมาก็กำลังส่งงานนะครับช่างส่งงานกันเสร็จแล้วนะครับสร้างบ้านให้คุณพ่ออยู่ นะครับผมนี่ ที่ดินผืนนี้นะครับด้านนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นด้านถนนนี้ ก็จะหันหน้าไปทางทิศใต้ครับซึ่งจะเป็นทิศทางทิศลมพอดีนะครับผม เย็นโล่งโปร่งสบายครับนะเหมาะมากๆนะครับพร้อมแล้วพร้อมนะครับ นี่นะครับ การมาที่ดินที่นี่นะครับแปลงนี้ก็ไม่ยากนะครับอยู่ ฝั่งบริเวณนะครับเพื่อนๆอาจจะจับจุดจาก โรงพยาบาลเทพรัตน์จังหวัดนครราชสีมาก็ได้นะครับนะจะอยู่โซนด้านหลังโรงพยาบาลนี่เองนะครับ หรือเมื่อคู่นะครับถ้าเดินทางไปอีกหน่อยเดียว นะครับก็จะอยู่อีกโซนหนึ่งด้านหลังของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนั่นเองนะครับซึ่ง มีโรงพยาบาลใหญ่ๆอยู่2แห่งนะครับนะซึ่งที่ดินแปลงนี้จะอยู่ตรง center ตรงกลางพอดีนะครับสะดวกสบายมากๆนะเหมาะสำหรับการสร้างที่อยู่อาศัยเลย นะครับผมนี่ นะครับก็ขออนุญาตเสนอราคานะครับที่ดินแปลงนี้ ตารางวาละ 10,000 บาทครับเพื่อนๆครับนะเหมายกแปลงก็ 760,000 บาทนะ เหมาะไหมฮะนะครับอำเภอเมืองนะครับผมนี่ แล้วที่ปอนเรียนให้ทราบนะครับเงื่อนไขพิเศษ ในราคา 760,000 บาทนี้นะครับเพื่อนๆสามารถ ผ่อนจ่ายได้ด้วยนะนี่เป็นไง นะครับผมเงื่อนไขนี้นี่พิเศษสุดๆเลยนะครับผ่อนโดยตรงกับคุณเจ้าของได้เลยนะครับ ปอนประสานให้นะ อัตราค่าผ่อนก็ส่งเดือนละ 100,000 นะครับผมทำสัญญากันไม่ยากไม่ยากครับ นะหลังจากที่วางมัดจำเป็นที่เรียบร้อยก็ตกลงกันนะครับ เพื่อนๆก็ค่อยๆทยอยก็ได้นะครับแปลงนี้ในราคานี้ ถ้าไม่สะดวกนะครับหาเงินสด นะครับเพื่อนๆก็ทยอยจ่ายเอานะครับนี่พิเศษมากเลยแล้วก็ ในบริเวณนี้ปอนมีอีกหลายแปลงนะครับแล้วปอนก็จะทยอยทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแปลงๆดีกว่าเนาะจะได้เข้าใจกันง่ายๆเพราะแต่ละล็อก จะมีเนื้อที่ไม่เท่ากันนะครับผมนะ นี่ซึ่งอย่างกรณีอย่างฝั่งตรงข้ามก็มีอีกแปลงหนึ่งนะครับตอนนี้ ปอนกำลังให้รถแมคโครรถไถ กำลังปรับพื้นที่อยู่นะครับ นู่นนะครับฝั่งตรงข้ามกำลังทำอยู่ นะเพราะฉะนั้น ตรงนั้นก็จะอีกขนาดหนึ่งนะครับ คือตารางวาละ 10,000 ทั้งหมดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องมาคูณเนื้อที่กันนะ โอเคครับเพื่อนๆนะฝากด้วยครับแปลงนี้เหมาะมากๆหาไม่ได้อีกแล้ว นะครับนี่มีรถสัญจรไปมานะครับข้างในจะเป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ แล้วก็อยู่กันหลายครัวเรือนเลยนะครับผมแต่ของเราตรงนี้ติดริมถนนนะครับทางเข้าออกสะดวกสบาย นะครับเพื่อนๆ เอาละครับเดี๋ยววิดีโอจะยาวจนเกินไปนะครับ ก็มาลงพื้นที่จริงนะครับหรือโทรมาถามปอนได้เลยเงื่อนไขพิเศษอย่างนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามุมอย่างนี้เหมาะสมนะครับพร้อมขึ้นบ้านก็มาจับจองได้เลยนะครับ เอาละครับเพื่อนๆทุกท่านครับ สำหรับวิดีโอนี้ปอนขอ อนุญาตรีวิวเพียงประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจลงพื้นที่จริงมาสำรวจได้ก่อนเลยนะครับ ถ้าตัดสินใจได้หรือชอบยังไงก็เจรจาต่อรองกันนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ปอนต้องขอตัวแล้วนะขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะครับแล้วพบกันนะครับ ปอนไปแล้วสวัสดีครับ